อ่าทุกคนคะเอาคลิปมาฝาก นี่เป็น เอามาเติมให้รอบที่สามแล้วนะคะ อยากให้เขากินอิ่มๆ ตัวนี้ เรียกเงินก็หันนะคะ แต่แม่เรียกหูกาง ส่วนเจ้าตัวเนี้ย คือจะหูตั้ง เรียกทองก็ไม่หัน เรียกเงินก็ไม่หัน อะค่ะ เรียกเรียกไอ้หน้ามึนแทนเนาะ เป็นไงล่ะคะ หน้าเหมือนสิงโตเลย ซื้อยามาหยดแล้วนะคะ แต่ว่าเขาไม่ให้เข้าใกล้ ก็เลยจะเป็นซื้อยากินมาแทนดีกว่าจะได้บดใส่ข้าว เติมเป็นรอบที่สามแล้วนะคะ คืออยากให้เด็กๆกินให้อิ่มๆ แล้วก็ให้ฉี่ให้อึอะไรเสร็จแล้วค่อยปล่อยกลับ กะละมังข้าวอยู่ตรงโน้นนะคะ แต่นี่เอาใส่ถุงมา ขี้เกียจถือมา ซื้อกะละมังใบละยี่สิบมาไว้ ใส่ข้าวให้ ค่ากับข้าว ของหมาสองตัวนี้แล้วก็ อีกสอง แล้วก็อีกสอง แล้วก็อีกสองตัวข้างนอกไม่รวมพี่แต้มนะคะ ก็วันละ ร้อยห้าสิบอะค่ะ ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ ไม่รวมของแมวเนาะ หยุด หยุด ห้ามแย่งเขา ตัวนี้จะค่อนข้างหน้ามึนหน่อยนะคะ เนี่ยมาแย่งเขาอีกแล้ว อ่ะดม อ่ะ ส่วนตัวนี้ ไอ้หน้ามึน หน้าเหมือนสิงโตขาวมากเลย มองไม่ชัดเลย ไปหานอนเล่นก่อนไปลูกไป เออ ไปนอนเล่นก่อนนะ เดี๋ยวค่อยกลับ ไปนอนเล่นก่อนไปแล้ว หางดาบสวยเลยนะคะ อ่ะ ตัวนี้หางม้วน หูตั้งหางม้วน หูกางหางดาบ